ครับผม กมล เผ่าสวัสดิ์นะครับ ก็เป็นศิลปิน แล้วก็สอนหนังสือด้วยก็เป็น เป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วนอกนั้นก็ไปช่วยตามมหาลัยต่างๆ ตามที่ เขาอยากให้เราไป ศิลปะของผมเนี่ยก็มักจะทำงานในลักษณะของความเป็น site specific อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็โดยส่วนใหญ่งานก็จะเป็นลักษณะ installation การขึ้นลงแล้วก็จากประสบการณ์ที่เรามีประสบการณ์กับเชียงใหม่เองนะฮะแล้วก็ environment แล้วทุกครั้งที่เวลาเราไปในแต่ละที่เนี่ยอย่างในเมืองก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งก็จะมีโอกาสออกไปนอกเมือง คือเวลาเราตื่นมาเวลาที่อากาศมันดีๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโหมันมันมันเหมือนกับเราสัมผัสอะไรบางอย่างที่ ที่มันไม่มีตัวตนนะครับ แต่ว่าการสัมผัสได้ของของสิ่งที่เราเรารับรู้ถึง ความหายใจแล้วมันเต็มปอดอะพูดง่ายๆเมืองเมืองเติบโตนะยังยังไม่เท่าไหร่ไม่เท่ากับสิ่งที่มันมีผลกระทบทางเรื่อง หมอกควันที่เกิดจากการ เผาเผาไหม้มันทำให้ สิ่งที่มีอยู่ ถูกขโมยไปจากเดิมเนี่ยเราเดินไปเราก็ได้สูดกลิ่นนู้นได้กลิ่นนี้แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเออเราจะหายใจแล้วเราต้องกังวล เราก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วถูกมันถูกทำให้มันหายไปด้วยกลไกของสิ่งที่ว่าใครจะทำหรือมันเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้เราไม่พาดพิงถึงแต่ว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเคยคุ้นเคยแล้วเราไม่ต้องซื้อหาเราเดินไปเราก็เราก็ได้แล้วก็ฤดูกาลหนึ่งเปลี่ยนไปเราก็ได้กลิ่น อ่ามันก็เป็นของมันอยู่แต่ว่าแต่ว่าพอมันเกิดสิ่งที่เราที่มันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบเราต้องใส่หน้ากากการที่เราต้องปิดกั้นไอ้การผัสสะหรือสัมผัสแบบนี้อย่างที่แบบสบายๆเนี่ย มันก็หายไปทีนี้ไอ้ไอ้การหายไปเนี่ยผมผมเลยคิดว่าเออแล้วเราจะทำอย่างไรให้ เราสามารถเอากลิ่นนั้นเนี่ยกลับมาเป็นตัวงานเรากำลังทำในสิ่งที่ มันหายไปแล้วหรือเมื่อไหร่มันจะกลับมาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น คร่าวๆที่จะปรากฏในโปรเจกต์นี้นะครับ สำหรับผมเนี่ยมันคือ voice ในด้านหนึ่งที่เรามีมีเสียงที่เปล่งออกไปว่าโอเคเราควรที่จะ concern กับสิ่งเหล่านี้แล้วก็เรื่องเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่มันใกล้ตัวแล้วเองตัวงานศิลปะมันก็จะพูดในสถานะที่เป็นเป็น ตัวของเขาเองที่พูดในในทางเวทีศิลปะนะครับในแง่ของศิลปะกับสิ่งแวดล้อมหรือศิลปิน ก็เป็นสิ่งที่ ในเมื่อเขาให้สิทธิ์เราแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะพูดเนี่ย ผมคิดว่าอันนั้นก็คือเป็นเรื่องของของเป็นเราใช้สิทธิ์ที่เราไม่เป็นละเมิดใครแล้วเราก็คิดว่าการไม่ละเมิดใครมันก็คือคือมันคือการแบ่งปันประสบการณ์การรับรู้ในอีกภาษาหนึ่ง